Honda นะ Honda เขาก็มี Step Wagon เปิดตัวแล้วก็เปิดราคา แล้วก็เปิดราคาเสียงเป็นไงภาพเป็นไงก็ คอมเมนต์ได้นะ
ทุกจุดหมายที่ได้ไปถึง ทำให้ได้เข้าใจ Hey Google
ภาคกลางที่ไม่มีนักบิน
ว่าความสุขที่เติมเต็มชีวิตได้มากกว่า อยู่ใกล้กว่าที่คิด What life truly means. New Honda CR-V eHEV.
ราคามาแล้วนะครับ1,399,000 1,729,000 1,659,000 1,549,000
Honda Honey Series Own Your Vibe.
The Black Out Challenge.
ในวันนี้ Honda ได้เปิดมิติใหม่แห่งการขับเคลื่อนสู่อนาคต โดยเติมเต็ม Line Up eHEV ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และพร้อมพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่อันน่าตื่นเต้น ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว Honda มอบแคมเปญสุดพิเศษ Honda Pro Oh My Good Plus โปรใหม่ จัดใหญ่เต็ม max อาทิ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 0%พร้อมสิทธิพิเศษมูลค่าสูงสุด 85,000 บาท และฟรี Exclusive Care 5 ปี ให้คุณตัดสินใจเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้ง่ายๆ ได้ที่งานและโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจาก Honda คณะผู้จัดงาน Thailand International Motor Expo 2025 และคณะท่านผู้บริหารจากสื่อมวลชนชั้นนำของประเทศ ถ่ายภาพร่วมกันบนเวที Honda ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญ คุณพัฒพล ประถมสิริวัลผู้จัดการทั่วไป
ก็ราคา CR-V ออกมาแล้วนะครับ
สายงานบริหารธุรกิจและตัวแทนผู้จำหน่ายรถยนต์ฮอนด้า
ก็คือตัวเริ่มนะ 399 นะ
ร่วมถ่ายภาพบนเวทีค่ะ
แล้วก็มีไปจนถึงตัวท็อปนะครับ นะ S นะ ส่วน Step Wagon เนี่ยก็คืออยู่ล้าน700,000กว่าบาทนะครับ ราคาประมาณการนะ เดี๋ยวลองชมก่อน อยู่กันไหมเอ่ย อ่ะเอา นี่นะครับนะ CRV Minor Change นะ
กลับมาจากต่างประเทศก็จะได้รถพอดี
ที่ไหนอะ อ๋อไม่รู้เห็นแวบเดียวไม่สนใจ หายไปเลย
อืม อืม นะ นอกจากนี้ก็มี เนี่ย CRV นะครับคันนี้ RS แต่ว่า RS นะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ Modulo บ้าง นะครับ แล้ว Step Wagon นี่อยู่มุมนู้นนะ เขาก็มี CRV eHEV Hunt แล้วก็มี HRV รุ่น Hunt นี่รุ่น Hunt นี่ก็คือใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมมา ก็มีอยู่เท่าประมาณนี้นะครับ สำหรับคร่าวๆนะ ก็มีอยู่ ก็เรื่องราคานี่ CRV นี่สตาร์ท 399 นะ ก็ว่าไปเขาก็ต้องเจอกับ รถจีนแล้วก็เจอกับ X-Trail นะครับ อืม อืม เนี่ยก็ลองดูนะครับนี่ เนี่ยไฟอะรู้สึกว่าอันนี้ก็จะต่างจากตัวเดิมตรงแบบดูจะ
ลำดับต่อไป
ดำขึ้นกว่าเดิมนะครับ
จะเป็นการแถลงข่าวของบูธ
อา
Mazda
อา
ขอเชิญทุกท่านพร้อมกันที่บูธ Mazda ค่ะ
ไฟอะก็จะดูแบบ ดำกว่าเดิม
Next visit is at Mazda booth. You all invited to Mazda booth, please.
อา อา แล้วก็อันนี้ก็มี HRV eHEV Hunt นะครับ เออ นี่ HRV เนี่ยก็คือมีพวกชุดแต่งอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะหลักๆนะครับ อันนี้ CRV eHEV Hunt นะ ก็จุดต่างจาก ตัวปกติก็มี คืออย่างพวก อะไรอะ ก็พวกชุดแต่งตรงพวกที่มีเล่นโทนเนี่ย โทนน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยอันนี้ก็คือชุดแต่ง Hunt นะครับ หลักๆเลยนะความต่างอะ อืม เดี๋ยวไปดูฝั่ง Step Wagon มั่ง อ๋อ อ่ะยังอยู่กับเราไม่เอ่ย Step Wagon ก็คือ1,700,000กว่านะครับ กะมาชนกับเซเลน่านะแต่ว่า1,700,000เท่าไหร่เขายังไม่บอกนะครับ นี่ สีม่วงๆเงี้ยก็สวยอยู่นะ อืม อืม1,700,000นะครับ1,700,000เท่าไหร่สักอย่างหนึ่งอะ อืม สวยนะ สีม่วงเนี่ย ม่วงนี่สวยอยู่ อ่า ดูภายในนะครับ นี่ นี่ นี่แบบนี้นะ แล้วนี่มีอะไร นี่ไม่ใช่ Rain Wash นะจ๊ะอันนี้มันเหมือนกระจกอีกอันอันเล็กนะ รุ่นนี้เป็น blind spot มาแล้วนะ ไม่มีนะครับ Rain Wash อะ ประกอบนอกไม่มี Rain Wash <chuckles> Rain Wash เขาจะลบหมดแล้วนะครับ มีแต่ Accord บ้านผมเนี่ย Rain Wash เนี่ย นี่เดี๋ยวดูเบาะ อืมประมาณนี้
กิ๊กแป๊บนะ หนึ่งสองสามกิ๊กขึ้นมา
นี่ ลำเบาะแถวสองนะ อันนี้อะไรนี่มันหนัง อันนี้เป็นผ้าเดี๋ยวผสมเนี่ย
มืดไปว่ะกิ๊กขออีกรอบเดียว
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเขาแบบนี้นะ
ไม่กิ๊กขอตอนอีกแล้วไฟเปิดเลย
อ่า ภายในเนี่ย
กิ๊กลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ขออีกรอบเดียว
ไม่เขาก็ถอด
พร้อมนะ
โดนรางไปแต่ว่าเบาะหลังไม่ต้องไม่มีอะ รางมันแค่นี้
นี่นะครับ แล้วก็นี่เกียร์กดปุ่มเลยนะ เดี๋ยวลองเบาะหลัง
ว่าไม่ต้องอ่ะเอาอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อเบาะไอ้นั่นมา
เบาะเนี่ยก็ มานี้นั่งสบาย อืม เดี๋ยวลองสลับกล้องให้ดูมั่ง นี่ มานี้นะ แต่มันเซรีน่าเนี่ยเก้าอี้ใหญ่กว่านะ อันนี้สวิตช์หรือเปล่า กดแล้วปิดอย่างนี้นะครับ นี่ปิดประตูอย่างนี้ ถ้าเปิดล่ะ นี่ เปิดก็เปิดไฟฟ้าอย่างนี้ โอ้ เก๋อยู่ แล้วก็นี่มีที่วางแก้วพับ อันนี้อะไรพวก USB นี่พับอย่างเงี้ยเออเก๋ไก๋ดี นั่งได้แต่เหมือนเก้าอี้เหมือนเซเลน่าใหญ่กว่านะ อันนี้แล้วแต่ชอบ แล้วนี่ CRV นี่สีใหม่นะครับ อยู่ด้านท้าย Step Wagon นี่ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ Step Wagon นะครับกับ CRV นะก็เดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ชมอีกเรื่อยๆนะ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับไลน์นี้สวัสดีครับ